The Unlock เปิดธุรกิจ เปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะและแน่นอนค่ะวันนี้นะคะอยู่กับแอร์พันธิลาและอาจารย์ธนวันต์จิระเจริญเวชค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะอาจารย์นี่อาจารย์บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะต้องบอกว่าวันนี้
บ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนกไหม
ได้ยินค่ะ
เออ นี่เราอยู่ป่ากันใช่ไหม
ไม่ใช่อาจารย์ใช่เป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะอาจารย์วันนี้เราอยู่กันที่บางใหญ่
เอาเหรอ
English Village ค่ะอาจารย์
สอนภาษาอังกฤษ
Yeah
อ๋อ สอนกลางป่า
อ่าเป็นแหล่งเรียนรู้
อ๋อ แหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้
ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าที่นี่นี่นะคะเขามีกิจกรรมมากมายที่เหมาะสำหรับเด็กในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นแคมป์ต่างๆมีสัตว์ต่างๆให้เด็กเนี่ยนะคะได้มาเรียนรู้กันและที่สำคัญที่นี่
เมื่อกี้เจอหมูด้วย
พริกพริก
พริก เมื่อกี้เจอพริกเผ็ดเลย
<laughs> ใช่
นะ หลายตัวเลย
ไม่เผ็ดค่ะอาจารย์นี่พริกอันนี้หมูค่ะอาจารย์
เอาเหรอ อ๋อพริกหมูเหรอ
คือที่เนี่ยเขาเน้นสอนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะอาจารย์โดยโค้ชพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่ที่เป็นต่างชาติให้เด็กมาเรียนรู้
อ๋อ เพราะ เมื่อกี้เดินเข้ามาเราเห็นเจ้าที่เยอะมากนะ
ใช่
เนาะ
เจ้าหน้าที่นะอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์เห็นเจ้าที่หนูไม่ได้เห็นเจ้าที่ค่ะอาจารย์นะเจ้าหน้าที่นะอาจารย์
เออ อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อเหรอเจ้าหน้าที่อ๋อนึกว่าเห็นเจ้าที่
เจ้าหน้าที่เยอะมาก <laughs> ใช่ไม่ใช่นะอาจารย์
<laughs> คือเดินเข้ามาเห็นแบบใส่เสื้อยูนิฟอร์มแบบเออดูดูแบบเป็นทางการมากนะที่นี่
สตาฟเนาะ อาจารย์รู้ไหมคะว่าทำไมวันนี้หนูถึงพาอาจารย์มาที่แหล่งเรียนรู้ของเด็กๆกัน
ทำไมอ่ะ
อ่ะอาจารย์คะวันเสาร์นี้วันอะไรคะ
วันเสาร์ไง
วันเด็กสิคะอาจารย์วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคือวันเด็กอ่ะเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันอยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อวันเด็กเหรอ อ่า มาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะผ่านช่วงวัยเด็กมาด้วยเหรอ
อาจารย์มันก็ต้องมีเด็กก่อนแล้วก็ขึ้นมา
อ๋อนึกว่าเกิดมาโตเลย
เกิดมาแล้วยังไม่แก่เลยค่ะอาจารย์คะเกิดแล้วก็ต้องมีเด็กๆก่อนใช่
อ๋อ อ๋อมีเด็กก่อนอาจจะถึงวันเด็กแล้ว
ใช่แล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันก่อนที่เราจะมา
ครับ
unlock ธุรกิจกันอาจารย์รู้หรือเปล่าคะว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไร
คำขวัญวันเด็กก็ต้องไปถามเด็ก ถูกไหม
อ๋อจริงด้วยค่ะอาจารย์เป็นคำขวัญสำหรับเด็กเดี๋ยว
เออ ไม่
เด็กหญิงแอร์ตอบเองได้ไหมคะ
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะอาจารย์อ๋อจะมีลูกแล้ว
<laughs> ไม่ได้ยังจะใช้เด็กหญิงอีกเหรอ
เออจะมีลูกแล้วอาจารย์
ได้ข่าวเพิ่งแต่งงาน
ใช่ค่ะอาจารย์
เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปถามเด็กตัวจริงกันเลยดีกว่านะคะไปถามใครไม่ใกล้ไม่ไกลอาจารย์ค่ะ
ครับ
ไปถามน้องเพียวลูกอาจารย์ดีกว่าอ่าดูสิว่าน้องเพียวรู้หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยว ครับ
ไปฟังกันค่ะ
คำขวัญเป็นเด็กปีนี้ รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ความดีนะคะ
เก่งมาก <laughs>
เป็นไงเป็นไงโอ้โห เหมือนไหม
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นค่ะอาจารย์
หน้าเหมือนไหม
หน้าเหมือนเป๊ะค่ะอาจารย์ค่ะใช่
เอาเหรอ <laughs> เขาบอกอาจารย์ใส่วิก
ใช่ ดูรู้เลยเก่งมากๆน้องเพียวนี่อายุเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
อือฮึ อ่าเพิ่งจะผ่านห้าขวบมาเองครับอื่
อาดีเลยเดี๋ยวพาน้องเพียวมาเล่นที่นี่ได้วันเสาร์นี้เนอะอาจารย์เนอะ
ม อ่าครับอือฮึแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูหมูกันก่อนดีกว่า
อ่าโอเคอาจารย์ชอบ
เราเราเราแอบเห็นหมูอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปดูหมูกันดีกว่าเพราะว่าหมูเนี่ยเขาบอกว่าทำไมน้องแอร์เมื่อกี้น้องแอร์ทักว่าไงนะปกติหมูจะต้องอ้วน
<laughs> โอเค ใช่ที่นี่แบบดูหมู slender
หมู หมูมีกล้าม
หมูแข็งแรง
หมูไดเอท
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูหมูกัน
ได้ค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยกับเจ้าของกิจการกันดีกว่าค่ะไปดูหมูกันค่ะอาจารย์
อ่ะป่ะเราไปดูหมูกัน
นี่
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
กลับมาอยู่กับเบรกที่สองนะคะกับ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะและตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับสามหนุ่มเจ้าของนะคะ bangyai English Village แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ก่อนที่จะมาเปิดธุรกิจกันให้หนุ่มๆแนะนำตัวกันดี
ับ
อ่า
กว่านี่
ครับผมผม
เริ่มจากใครดีคะ
เอ่อผมพี่คนโตนะครับชื่อกิกกี้ครับชื่อเล่น
ค่ะ กิกกี
กิ
ครับแล้ว
้
กี้
ก็น้อง
น้องกิกกี้
ครับ
คนกลางครับผม
ชื่อหยิมกี้นะครับ
น้องหยิมกี
ยิมกี
ครับ แล้ว
้
้
ก็พอกี้ครับผม
น้องพอกี้
พอกี้ครับ
น้องแอร์กี้ค่ะ
อื
อาอาจารย์ธนวันกี้
ม ไม่ไม่ใช่ออสกี้ครับ
เอากี้ มาจากไหนเนี่ยเอาตั้งแต่ชื่อเลยเนี่ย
ชื่อของผมเนี่ยชื่อกิกกี้ใช่ไหมปกติแล้วเอ่อคนจีนเหมือนจะเป็นอ่าส้มอะครับส้มส้มกิกอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่
อือหือ
ส้มเล็กๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มาตามกี้ข้างหลังก็เป็นชื่อกิกกี้
า อ่า
แล้วก็หยิมหยิมเหมือนภาษาแต้จิ๋วจะแปลว่าเอ่ออดทน
อดทนครับ
อ่
อืม
หยิม
า
ยิม
กี้อะไรเงี้ย
อ่
กี้อ่า
ฮะแล้วก็พอก็เหมือนแบบ
า
พอเพียงอะไรอย่างเงี้ย
พอ
อ๋อเหรอ
ใช่
พอกี้นะพอนะ
ใช่
เอา
พอแล้วนะคนนี้อันนี้อันนี้คนเล็กใช่ไหมคน
ครับเลือกคนสุดท้าย
ครับ
สุดท้องพอก่อนนะใช้เงินน่ะเบาๆนิดนึง
ใช่ใช่
นะซื้ออยากได้อะไรซื้อมาเพราะเนี่ยเดินเข้ามา adventure ทั้งนั้นเลย
ใช่
เออบอกพอก่อนใจเย็นนะพอพอกี้นะ
ใช่
ประมาณ
เอางี้
ครับ
นั้นเลยครับ
ถามถึงเรื่องกิจการดีกว่าว่ากิจการนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ครับ ครับผมกิจการนี้เกิดขึ้นมาจากคือปกติแล้วเราก็ชอบภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วแล้วก็อยากให้
ค่ะ
อืม
น้องๆได้เรียนภาษาอังกฤษที่แบบว่าไม่ต้องซีเรียสอะครับมาแบบมาเล่น
อืม
อืม
เน้นเน้นเล่นในการในในการที่เขาเรียนรู้อะไรเงี้ย
เล่นไปด้วยสนทนาไปด้วย
ใช่ครับก็เหมือนเอา
อืม
อืม
เอาภาษาให้น้องๆแบบไม่ต้องเครียดไม่ว่าจะเป็นคนมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ถ้ามีพื้นฐานเราเราก็มาเน้นที่แบบฟังแล้วก็เน้นปฏิบัติ
ค่ะ
ให้เขาคุ้นเอ่อชินกับภาษาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่คิดว่าภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นสิ่ง
อืม อ่ะ
อืมอืมอืม
ที่ที่สนุกสนานอะไรเงี้ยครับ
คือมันเป็นการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่นะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นอาจารย์อ๋อต้องเป็นรุ่นน้องแอร์ดีกว่าเพราะน้องแอร์น่าจะอายุเยอะกว่า
ค่ะ อุ้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ได้ค่ะ น้องออสได้แอร์เองก็ได้ค่ะ
เออสมัยรุ่นนั้นน่ะการเรียนรู้มันคืออยู่แต่ในห้องเรียน
อ่า
พยายามจะสอดแทรกอะไรที่มันอยู่ภายนอกแต่มันก็เป็นแค่วิดีโอเข้าห้องโสดเปิ้งใส่วิดีโอเข้าไปปุ๊บขึ้นจอ
ค่ะ
ครับ
ถามว่าได้ดูไหมเปล่า
มันเบื่อใช่
นั่งคุยกันข้างหลังกับเพื่อน
ใช่ใช่
<laughs> ถูกไหม
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นการเรียนรู้แบบใหม่ที่เฮ้ยเราเดินมาเรามีป้ายบอกภาษาอังกฤษเห็นไหม jellyfish งงเลยครับ
อ่าอ่า
ว่าแมงกะพรุนเรา
อ่า
อยู่ในน้ำจืดได้ด้วยสายพันธุ์ใหม่
อ่า
อ๋อครับ
ผ่านการเรียนรู้เฉยๆไม่มี
อ๋อ
เออเออ
จริงไม่มีจริงเออ
แบบว่าสัตว์ที่อยู่ในน้ำอะไรอย่างเงี้
เอ
เออคือ
ยครับ
อ
คือคือมันน่าสนใจไงคือเดินไปเขาก็อาจจะอยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
ซึ่งเมื่อกี้เราก็เจอกันมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เราเจอพี่หมูกันมาแล้ว
ใช
ซึ่ง่อย่างที่บอกว่าเราคงจะหาดูกันไม่ง่ายนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่บ้านคนอยู่ต่างจังหวัดหรือบ้านคนที่เลี้ยงหมูโดยตรงใช่ไหมผมก็ถือว่ามัน
อืม ค่ะ มีแพะ กิจกรรมหลากหลายเนอะอาจารย์เนาะ
เออหลากหลาย
ค่ะ
อืม
ผ่านการแบบเรียนรู้ผ่านการเล่นนั่นแหละว่าง่ายๆถูกไหมเล่นแล้วก็เรียนรู้ไปในตัวเด็กจะได้ไม่เครียด เพราะว่าถ้าจะต้องมานั่งสอน grammar ภาษาอังกฤษแล้วเหมือนบางทีเด็กรู้สึกว่าถูกยัดเยียด
ใช่ เด็กยังงงเลยว่าแกมมาคืออะไร
อ๋อครับ
ใช่ไหมแต่อันนี้มัน
ใช่
อืม
ก็คือเขาเล่นผ่อนคลายไม่ได้มีใครมาว่าจะพูดถูกพูดผิดหรือยังไง
อ้าว
อ๋อใช่ครับถูก
ก็ตามถูกไหม
อืม
ต้องครับ
ทำไมที่นี่ก็คือเอาแบบกิจกรรมมาบวกกับภาษาอังกฤษ
ครับ
เห็นว่าที่นี่เนี่ยตอนแรกแอร์ก็นึกว่าเป็นคนไทยนะอาจารย์ ไปยืนคุยอ้าวปรากฏว่าไม่ใช่
อือฮึ
ครับ
เป็นชาวฟิลิปปิโนใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่ที่นี่แบ่งออกเป็นคนไทยกี่คน เจ้าหน้าที่แบบที่เป็น native speaker กี่คนคะ
อ๋อปกติแล้วของเราเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือเราจะมี native speaker ด้วยแต่ว่าตอนนี้เราเน้นคุณครู Filipino นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณครู Filipino ของเราเนี่ยก็เป็นครูที่มีประสบการณ์
ค่ะ
แล้วก็ดูแลเด็กแล้วก็ใช้ศัพท์ง่ายๆกับเด็กได้
อ่า
อ
อะไร
อ่า
ืม
ใช่
แอร์ถามหน่อยว่าปกติแล้วเนี่ยเด็กๆที่มาเล่นเขาจำกัดอายุไหมคะ
ครับ
ต้องเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ปกติก็จะประมาณ หนึ่งจุดสอง ขวบใช่ไหมครับ จนถึงแบบสิบเอ็ด
หนึ่งจุดสองขวบ
ใช่ครับตั้งแต่น้องเล็ก
ใช่
ๆ เลยครับ
เดินได้แล้ว
ครับ
เขาเตาะแตะไหมอาจารย์หนึ่งจุด
ครับผม
ตอนนั้นน่าจะหนึ่งจุดสองคนน่าจะเริ่มต่อแตะแล้วนะ
สองอะ
ครับก็จะ
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับเดินได้
พอพอเดินได้แล้วเราก็มี teacher คอยดูแลใกล้
อ๋
ใช่
ชิดครับผม
อ่าถ้าสมมติน้องจิ๋วๆอ่ะ
อ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่สามารถมามาด้วยได้
ใช่ครับ ก็ถ้าเป็นน้องเด็กๆก็แนะนำให้คุณพ่อแม่เอ่ออยู่ด้วยกับน้องด้วย
ครับ
อย่างนั้นพาน้องเพียวมาฝากทิ้งไว้สักสามวันได้ไหม
ค่ะ โหอาจารย์
อ๋อได้ได้เลยครับได้ครับยินดีครับ
ลักษณะเหมือนอยากหนีลูกได้ด้วยเหรอคะ
ได้ได้ครับได้ครับ
นอนไหนอะนอนกับ
นอนกับหมูอะนอนกับหมูนอนกับหมู
น้องหมู อ่ะปกติที่นี่เปิดปิดกี่โมงคะ
ครับ ปกติแล้วเราจะเปิดวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับพฤหัสกับศุกร์เนี่ยเราจะเปิดสองเวลานะครับเก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็บ่ายโมงถึงบ่ายสามส่วนเสาร์อาทิตย์เราจะเพิ่มรอบพิเศษขึ้นมาก็มีรอบเอ่อบ่ายสามโมงสิบห้านะครับถึงห้าโมงสิบห้า
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับมีสามรอบวันเสาร์อาทิตย์ใช่ครับแบบรอบละสองชั่วโมงแล้วก็มีรอบสี่ชั่วโมงด้วย
อ๋อมีเป็นรอบเหรอ อ๋อ
ต่อรอบมันจะมีรอบสองชั่วโมงกับรอบสี่ชั่วโมงเนาะ
ครับผม
คิดค่าบริการยังไงบ้างคะ
ตามนี้ครับ ก็คือถ้าเป็น สอง ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็น สี่ ชั่วโมง
จำไม่ได้
เป็นสองแปดเก้าเก้า
อา
อ่า
<laughs> เหมือนเหมือน
อาส่ง ส่งให้เขาพูดหน่อย <laughs> ใช่เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวไม่ยอมพูดไงพี่พี่น้องไม่พูด
เออ
ไม่พูดพูดไม่เก่งไง
กันเลย
ครับ
เมื่อกี้น้องกระซิบน้องบอ
ใช่ครับ
ว่าไง
กว่าน้องแอบดูรายการอยู่
ใช่ผมดู
นี
ผมเป็นคนที่
่
เคย
ผม ผมเชื่อตี่ลี่ฮวงจุ้ยมากคือ
ค่ะ
อา
อืม
ผมดูมาตั้ง ตั้งนานแล้วครับ
นี
โ
ก็คือตั้งยูทูบ
่
น
ตลอด
เขาสายมูครับคนนี้สายมูด้วยอะไรด้ว
ดูทุ
<laughs>
ยเขาชอบหมดเลย
มันจะแตกต่างไหมมันมีความแตกต่างกับฮวงจุ้ยที่เราเคยได้รับรู้มาแบบไหน
ดีเลย อ่า
นี่อยากถามเพราะว่านี่คือคนรุ่นใหม่เลยเพราะถามว่าจะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ให้เด็กอายุยี่สิบเนี่ยมาเชื่อในเรื่องศาสตร์ของฮวงจุ้ย
ครับ อ๋อ
จะเชื่อก็ต่อเมื่อตัวเองเริ่มลงมือทำธุรกิจเองแล้วเพราะว่าอะไรเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาต้องดูฮวงจุ้ยกันเพราะอะไรเพราะทำให้ธุรกิจไม่ติดขัดหรือเปล่า
อืม อืม
แต่ถ้าสมมติเขายังไม่ต้องทำอะไรเลยยังเรียนอยู่ยังให้พ่อแม่ในการ
ค่ะ
support ในเรื่องการใช้ชีวิตอย่างนั้นน่ะเขาก็อาจจะไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนี้
อ๋อ
อืม
แต่ตอนนี้เด็กอายุยี่สิบกว่าๆเริ่มสนใจในความรู้ของคำว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ย
อืม
ก็เลยอยากจะถามว่าความต่างระหว่างตี่ลี่ฮวงจุ้ยกับฮวงจุ้ยเนี่ยมีความต่างกันแบบไหน
อันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้รู้เยอะมากเกี่ยวกับฮวงจุ้ยอันอื่นนะครับหมายถึงก็
อ่าฮะ
ก็คือผมเห็นเขาก็จะเน้นทิศ ทิศใช่ไหม
อ่าอ่าอาทิตย์อาทิตย์ทิศเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของทุกฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
ทิศทิศเป็นหลัก ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันคือการกำหนดชัยภูมิศาสตร์เขาก็เลยต้องเอาทิศมาเป็นตัวหลักก่อนว่าทิศไหนมันจะมีลมทิศไหนมันจะมีน้ำทิศไหนมันจะมีทรัพยากรก็เลยจะกำหนดจากทิศก่อนเป็นที่ตั้ง
ครับ ครับ ครับ
นะแต่จุดต่อมาก็คือการเข้าสู่ตัวบ้านเรานี่แหละจุดนี้แหละ
อา ครับ
มันมีความต่างกันแบบไหน
สำหรับผม ผม ผมรู้สึกว่า คือก็เป็นอาจารย์ด้วยแหละที่อธิบายชัดเจนด้วย
อ
อืม
ทำให้คนืเข้า
ม
เข้า เข้าใจง่าย อย่างเงี้ยครับ
อือหือ
อย่างเช่น เอาพระเอาไว้ข้าง ข้าง ข้างหน้าใช่ไหม
อา
อ่า
ข้าง
ออกหน้า
อันนี้แฟนพันธุ์แท้
หน้าเลย
บ้านอ
อันนี้แฟนพันธุ์แท้อ่า
<laughs> แล้วก็ประตู
า
เอ่อ ห้องน้ำ อะไรอย่างเงี้ยกั้น
อา
อืม
ที่คือ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรครับ ไอ้ที่มัน
ธรณีเหรอห้ามมี
อา ใช่ไหมครับ
เขาห้ามมีธรณี
ธรณี
อา ประมาณนั้น
อา
อ่า คือเราก็เติบโตมาจากคนรุ่นใหม่นะ
ครับ
เราก็ต้องการคำคำตอบที่ชัดเจนไม่ใช่จะมาบอกเดี๋ยวว่าพระหันออกหน้าบ้านนะ
อืม
พื้นห้องน้ำให้ต่ำลง
อืม
ถ้าพูดแค่นี้ใครๆก็พูดได้แต่สิ่งที่คุณต้องการอยากรู้ว่าทำไมต้องต่ำลง
อืม
ทำไมพระต้องหันออกหน้าบ้าน
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมจะอธิบายให้คุณฟังว่าเหตุผลมันคืออะไรไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าอาจารย์บอกว่าอะไรก็เชื่อหมด
อืม
อย่างเงี้ยอาจารย์เดี๋ยวพาเดินลงเหวเลยนะ
ครับ
อืม
แต่อาจารย์ยืนรอแต่พวกเราเดินลงไปแล้ว
อืม
อืม
ถูกไหมทุกอย่างคิดวิเคราะห์ให้ถูกต้องแล้วก็สิ่งที่ควรเชื่อคือเชื่อตัวเอง
นี่
เนาะ
อืม ครับ
อา
อืม
ดีเลย ถ้าอยากจะรู้นะว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ยที่นี่เป็นยังไง เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าให้อาจารย์มาเปิดธุรกิจกันค่ะ
ครับ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
กลับมาสู่ช่วงที่สามนะคะกับ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะและแน่นอนนะคะในเบรกนี้อาจารย์ธนวันเนี่ยจะมาเปิดธุรกิจแล้วว่าสำหรับธุรกิจบางใหญ่ English Village เนี่ยจุดไหนที่เป็นจุดปังจุดไหนที่ควรจะต้องแก้คะอาจารย์
เออก็อยากได้ความสำเร็จใช่ไหมเสร็จแล้วก็ผมว่าได้อยากได้ความอบอุ่นนะครับความรู้สึกแบบอบอุ่น
อืม คือตอนนี้ธุรกิจเท่าที่ผมมองอ่ะ
อืม
เขาทำธุรกิจเหมือนกับว่าเขาลงรายละเอียด texture ของเขาเนี่ยทุกอย่างเลยเพื่อต้องการให้คนที่มาเที่ยวที่เนี่ยได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาสร้างกิจกรรมมันอย่างหนึ่งมาเพื่อให้ให้ตอบโจทย์กับเด็กที่จะมา
ครับ
แล้วก็สอดแทรกกับการเรียนรู้ไปด้วยของภาษาอังกฤษถามว่าฮวงจุ้ยที่นี่เป็นยังไงหนึ่ง
ครับ
เดินเข้ามาเราเจอแหล่งน้ำเขาบอกน้ำตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้สถานที่ตัวนี้เกิดความร่มรื่นต่อให้อากาศร้อนแค่ไหนน้ำตัวนี้จะทำให้อุณหภูมิบริเวณรอบๆที่เราอยู่เนี่ยมันเกิดความร่มเย็นจริงๆไม่ใช่แค่คำพูดนะว่าร่มเย็นและร่มรื่นแต่จริงๆแล้วมันคือความเป็นจริงเลยว่าเฮ้ยเรานั่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแหล่งน้ำน่ะน้ำตัวนี้มันสะท้อนมันรับความร้อนของแสงอาทิตย์เข้ามาทำให้สถานที่ตรงเนี้ยคนทำกิจกรรมอ่ะความร้อนลดไปเกินครึ่งเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สองนั่นคือตำแหน่งห้องน้ำ
อืม
ซึ่ง
ครับ
พิธีกรวันนี้ดึงอาจารย์ไปดูเลยนะครับ
จุดสำคัญนะ
ดึงไปดูเลยเพราะว่า
ใช่ใช่ อยากให้อาจารย์ดู
น้องแอร์มีความสงสัย
ครับ
อืม
อาจารย์ห้องน้ำของหนูอ่ะฝั่งผู้หญิงอ่ะมันมีเนินธรณียกสูงขึ้นมาเนี่ย
อ่า
ยกสูง
มันผิดนะอาจารย์
ครับ
อืม
แต่เขาลืมดูห้องน้ำชายครับ
อืม
อ๋อ
เพราะห้องน้ำชายน้องไม่ได้ทำต่ำลงแต่น้องทำเป็น
สโลป
ทางลาดลงไปเลยแสดงว่าตอนนั้นพื้นที่ในห้องน้ำชายมันต่ำลงและหันข้างนั่นคือตัวเก็บทรัพย์แต่ตรงนี้มันเป็นธุรกิจเฉพาะกลุ่มที่เฮ้ยคุณพ่อคุณแม่อยากให้เด็กมีกิจกรรมซึ่งน้องเขาก็ตอบโจทย์ของเขาเองเลยนะว่า
ค่ะ
ผมจะเปิดเฉพาะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ครับ
ใช่ไหมเพื่อน่าจะเป็นช่วงเวลาของคนที่แบบใกล้จะถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และแล้วเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นคนที่มาที่นี่เพื่อไม่รู้จะพาลูกไปไหนก็มาอยู่ที่นี่เลยกับลูก
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวเก็บทรัพย์ครับห้องน้ำถูกต้อง
อ่า
อืม
แต่ถ้าให้ดีนะครับผมแนะนำให้ห้องน้ำฝั่งผู้หญิงให้ทุบต่ำลงให้ได้และเอาธรณีออก
อ
อืม
นะคืรับ
ม
นะและจุดอีกละอีกจุดหนึ่งก็คือเมื่อกี้ทางเข้าทางเข้าร้านกาแฟ
ครับ
นะครับจุดตรงนั้นผมแนะนำให้ประตูเป็นบานผลักเข้าได้อย่างเดียว
อืมนี่เนาะตรงนี้
นะครับ
เข้าอ๋อ
อืม เราบอกเราว่าฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเนาะมันเป็นเรื่องใกล้ๆมันอยู่แตะหน้าจมูกคุณอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ค่ะ
เพราะคุณหายใจมันก็เข้าไปแล้วนั่นคือฮวงจุ้ยเข้าไปหาคุณแล้ว
อ่า
ครับ
แต่คนเราพยายามจะคิดว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยแก้
อืม
ช่างมันมันยังไม่เกิดคนเรามันชอบบอกว่าเกิดขึ้นแล้วค่อยมาแก้
อืม
ถูกไหมแต่จริงๆแล้วฮวงจุ้ยเนี่ยคุณลองมองย้อนนึกภาพกลับไปไม่ต้องไกลอ่ะสักสามสิบปี คุณปู่คุณย่าเราอ่ะแข็งแรงนะ แปดเก้าสิบยังโอ้โหยังแข็งแรงยังเดินเหินเลยแต่ตอนนี้ลองย้อนกลับมาสามสิบปีให้หลังผมเชื่อว่าตามโรงพยาบาลอ่ะห้าหกสิบเริ่มป่วยกันทุกคนแล้ว
อืม
อืมครับ
อายุขัยของคนลดน้อยลงแต่ทำไมเราไม่มองในมองภาพว่าทำไมอายุขัยของคนถึงน้อยลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ทำไมอายุขัยของคนทำไมมันไม่เพิ่มมากขึ้นหรืออยู่ได้ยาวขึ้น
อืม
เพราะอะไรเพราะสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณเกิด ผมถึงมองย้อนภาพว่าถ้ามันมีนาฬิกาชีวิตให้คุณรู้ว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้นะ เวลาของคุณจะลดไปจากที่ลดไปทีละวันอาจไปลดทีละสามวัน
อืม
คนสูบบุหรี่ทุกวันนี้เขารู้ไหมว่าสูบบุหรี่มันเป็นอันตรายเขาก็รู้แต่มันไม่มีนาฬิกาชีวิตบอกเขาเนี่ยว่าคุณสูบบุหรี่วันนี้เวลาชีวิตคุณเหลือลดไปสามวันสามวันทีละสามวันเขาไม่มีเขาบอกสูบไปก่อน
อืม อืม
ถูกไหม
แก้ทีหลัง
แต่ถ้ามีเวลาชีวิตบอกว่าเฮ้ยสูบบุหรี่ปุ๊บเฮ้ย เวลาลดไปสามวันแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนจะเลิกบุหรี่ทันที
อืม
ถูกไหม นี่คือมนุษย์ครับมนุษย์จะเป็นประเทศที่จะมองภาพที่มันใกล้ตัวแต่จะไม่มองว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าฮวงจุ้ยมันจะทำให้คุณสิ่งแรกเลยคือต้องให้สุขภาพแข็งแรง
อืม อืม
ตอนนี้ถ้าคุณแข็งแรงเนี่ยเพราะอะไร เพราะรถคุณยังใหม่อยู่ยังฟิตอยู่
อืม เครื่อง
ถูกไหม
ไวเนาะอืม
เออแต่คุณลองใช้ชีวิตคุณมาสักเสียมสามสิบสี่สิบปีเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าร่างกายคุณเริ่มมีตอบโจทย์แล้วเอ้ยเดี๋ยวเบาหวานมาเดี๋ยวไอ้นั่นมาเดี๋ยวไอ้นี่มาขยับอีกนิดนึงครับแต่ตัวสถานที่โดยรวมโอเคแล้ว
อืม
เหลือแค่ตัวเก็บทรัพย์ถ้าอยากให้เก็บได้มากขึ้นทำห้องน้ำให้ต่ำลงให้ได้
นี่
ธรณีตัวนั้นมันเหมือนกับว่าตอนนี้เรามีโอ่งอยู่สองใบแต่ว่าโอ่งใบนึงเก็บน้ำได้แต่อีกโอ่งใบนึงมันเก็บน้ำไม่ได้เพราะคุณปิดฝาไว้แต่แทนที่คุณมีโอ่งสองใบอยู่แล้วคุณถ้าเก็บน้ำได้ทั้งสองใบแสดงว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นไวกว่า
อืม อืม นี
อื่
อืม
ม
ถ้าปรับได้นะ
ครับ
ก็จะเก็บเงินได้มากยิ่งขึ้น นี่ ต้องให้กิกกี้เป็นตัวแทนเลย หลังจากที่ได้ติดตามอาจารย์มานาน
ครับ
วันนี้พอให้อาจารย์มาดูแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นยังไงบ้าง
อาจารย์กินเยอะ
รู้สึก อะอะไรนะครับ
อาจารย์กินเยอะเนาะ
อ๋อ
เฮ้ย
เขามาถึงก็กินไม่หยุดเลยเนี่ย
รู้สึกเออรู้สึกดีครับเพราะว่าเชื่อเชื่อในตี่ลี่ฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็อย่างที่ที่อาจารย์บอกประตูผลักเข้ามาห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่คิดไว้ตลอดอะไรอย่าง
อืม
อ
เงี้ย
อืมคิดเห็นืไหมคนเราคิดแต่ยังไม่ทำนะ
ม อ่า อ่า
คิดไว้ก่อนเดี๋ยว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 แล้วก็เดี๋ยว
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้สามหนุ่มฝากเลยดีกว่ากับกิจการของเราค่ะ นี่เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วไงเราต้องประกาศไปให้ทุกคนรู้ว่าเราทำ
ครับ
อืม
อะไร ฝากร้านได้เลย ฝากกิจการได้เลยค่ะ
ครับผมก็อยากจะให้น้องๆลองเปิดประสบการณ์ดูนะครับเพราะว่าที่ของเราเนี่ยเป็นที่ที่แบบอย่างแรกเลยทุกคนจะต้องรักรักเด็กนะครับที่เป็น staff หรือเป็น teacher ทุกๆคนเนี่ยฮะ
อืม
แล้วเราก็ดูแล
รักเด็กนี่คือรักไปขายเหรอ
แฮ่
อ๋อ
รักเด็ก
อ๋อรักเด็กเหรออ๋อ
เออ อยากสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็จะเริ่มจาก basic อย่างนั้นก่อนอันแรกเลยคือต้องรักน้องแล้วก็ดูแลต้องไม่คลาดสายสายสายตาครับต้องต้องต้องเร็ว
อืม
แล้วก็คือเราก็ตั้งตั้งใจให้น้องๆเรียนภาษาอังกฤษแบบ
อืม
แบบว่าสนุกสนานไม่อยากให้เครียด
อืม
อืมอืม
นะครับมาที่นี่ก็เหมือนมาพักผ่อนมาเพราะว่าของของเราอะสามารถพาอาม่าพาอะไรอย่างนี้มาได้หมดเลยนะฮะ
อาม่าเลยเหรอ
อ่าผู้สูง
บางบางทีก็มาเป็น
ใช่ครับ
อายุ
ครอบครัวสี่ห้าคนเพราะว่าเราไม่ได้คิดเอ่อผู้ปกครองที่เข้ามาเพิ่ม
อืม อ่าแต่อย่างนี้เมื่อ
อืม
อย่างเงี้ยฮะ
กี้ฟังไปอย่างหนึ่งว่าเอออันนี้น่าสนใจเรื่องระบบความปลอดภัย
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในแหล่งน้ำ
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมอย่างเด็กอายุน้อยๆเนี่ยถ้ามันคลาดสายตาอย่างที่บอกอะ
อืม
teacher ต้องอยู่ในสายตาตลอด
ต้องตลอด
อืม
ถ้าคลาดสายตาปุ๊บน้องกระโดดน้ำนึกว่าตัวเองเป็น
เวลา ไม่ได้
นักว่ายน้ำกระโดดปึ้งเรียบร้อย
นั่นน่ะสิ
<laughs> คือก่อนที่จะน้องใกล้ๆน้ำอยู่ในน้ำมันคือต้องสวมชูชีพทุกคนเลยครับ
อื
ใช่ครับ
อืม
ม
หรือข้ามสะพานอะไรนิดหน่อยก็ต้องสวม
อืม
ใช่ครับแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากพาลูกหลานมาเด็กๆบอกอยากมาแล้วเข้าไปจองเข้าไปสอบถามได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผมปกติเราก็สามารถเข้ามาจองใน Facebook ของเราได้นะครับชื่อบางใหญ่
อืม
English Village นะฮะ
อืม
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บางใหญ่ English Village
แน่เดี๋ยวเรา
ครับ
นี่
ขึ้นให้ข้างใต้นี่เลยนะเออ
เอ๊ ได้เลยวันนี้ไม่สามารถเรียกว่าทริคธุรกิจได้แต่ว่ามีทริคสำหรับเด็ก
อืม
อืม
อาจารย์อันนี้ไฮไลท์เลย
ได้กลับมา
เอาไฮไลท์เหรอ
หลายๆคนอยากรู้ว่าจะจัดบ้านยังไงจะทำยังไงให้ลูกหลานที่อยู่ในบ้านเนี่ยว่านอนสอนง่าย
ครับ อืม
อืม
แล้วก็เติบโตแบบแข็งแรง
อืม
อือหือ
พูดคุยกับเราไม่เก็บตัวอยู่ในห้องค่ะอาจารย์
ครับ
สิ่งแรกเลยที่จะจัดให้เขาว่านอนสอนง่ายและเชื่อฟังและเขามีกิจกรรมให้กับคนในครอบครัวหนึ่งห้องนอนเขา
ค่ะ
ห้ามมีห้องน้ำ
อืมอ๋ออาจารย์บอก
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะถ้าเขามีห้องน้ำเขาจะกินอยู่เสร็จในห้องเขาเลยแต่ถ้าเขาไม่มีห้องน้ำในห้องนอนยังไงเขาต้องเปิดประตูออกมาหาคุณแน่นอน
อืม
เห็นไหม
ครับ
นี่บังคับด้วยฮวงจุ้ยเป็นอันดับแรก
อืม
สองอยากให้เขาอยู่ในสายตาอยู่ในความที่เขาต้องกระตือรือร้นเขาต้องอยู่ในสิ่งที่เรามองเห็นแสดงว่าห้องของเขาต้องอยู่โซนหน้าเราเพราะถ้าเราเปิดประตูห้องมาปุ๊บเราจะเจอเห็นห้องเขาแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยลูกมึงทำอะไรอยู่เขาแอบฟังได้มองเห็นได้
อืม
ถูกไหมเราก็จะรู้แล้วว่าเขาทำอะไรนะครับถ้าใครนะครับทุกวันนี้อยากจะตอบโจทย์กับการเลี้ยงลูกนะครับลูกดื้อลูกไม่ค่อยเชื่อฟังยอมครับสลับห้องนอนเลยให้ลูกไปอยู่โซนหน้าแล้วเรามาอยู่โซนหลังเขาจะถูกกำหนดโดยฮวงจุ้ยว่าห้องพ่อห้องแม่อยู่ข้างหลังแสดงว่าเราทำอะไรเขาจะรู้พ่อแม่เราจะรู้เลยทันที
นี
อื
่
ม
นะ
ยาก
เผื่อเอาไป
เฉียบไหมเฉียบไหม
เชื่อ
เฉียบ
อ่า
สุดยอดมากๆนะยังไงคุณผู้ชมก็สามารถนำไปปรับใช้กันละกันเนาะสำหรับช่วงนี้นะอาจารย์ยิ่งเป็นช่วงวันเด็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครที่มีเวลาว่างอยู่ในช่วงนี้ก็สามารถจัดเรียงตำแหน่งใหม่จัดบ้านใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับเด็กๆได้นะคะ
ครับ ถูกต้องครับ อือฮึ
ยังไงวันนี้นะคะรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะสามหนุ่มนะบางใหญ่ English Village มากๆที่วันนี้เปิดธุรกิจให้เรานะคะได้มา
ครับ
unlock กันค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
หมดเวลาของ The Unlock กันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะทุกวันพุธนะคะเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี กดหมายเลขสามสิบสี่วันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
หัวหัวชนก่อนดิบึ้งบึ้ง The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
Amarin Tiwi.